สื่อการสอนออนไลน์ วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง การดำเนินชีวิตของตนเองกับสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เรื่องความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบัน จัดทำโดย นางสาวอัจจิมา ศรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ ส 4.2 เข้าใจพัฒนาการของมนุษยชาติ จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ในด้านความสัมพันธ์ และการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์อย่างต่อเนื่อง ตระหนักถึงความสำคัญ และสามารถวิเคราะห์ผลกระทบที่เกิดขึ้น ตัวชี้วัด ป 1.1 บอกความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม สิ่งของเครื่องใช้ หรือการดำเนินชีวิตของตนเองกับสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันได้ 2. วิเคราะห์ผลกระทบของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ 3. ตระหนักถึงผลกระทบของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครอบครัว ในอดีต ผู้คนส่วนใหญ่นิยมนำสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อความสะดวกในการดำเนินชีวิต ภาพความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีต เตารีดถ่าน โทรศัพท์ ตะเกียง หม้อดินเผา ในปัจจุบัน เทคโนโลยีมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น จึงมีสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย เพื่ออำนวยความสะดวกสบาย ภาพความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในปัจจุบัน เตารีดไฟฟ้า โทรศัพท์ หลอดไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้า คำถาม ทำไมคนในสังคมปัจจุบันจึงไม่ใช้เตารีดถ่าน ตัวอย่างคำตอบ เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายกว่าที่เข้ามาแทนที่ เช่น เตารีดไฟฟ้า ปฏิบัติกิจกรรมนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบัน คำชี้แจง หลังจากชมคลิปวิดีโอการสอน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียน วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน้า 203 แล้วส่งครูทางช่องทางไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ